สวัสดีครับนักอ่านทุกท่าน วันนี้เราจะมาอ่านเรื่อง Let's Make a Club Hut เพื่อให้เข้าใจเนื้อเรื่องโดยตลอด แนะนำให้อ่านคำศัพท์ก่อนเริ่ม หรือดูคำศัพท์ไปพร้อมๆกัน ซึ่งคำศัพท์จะอยู่ใต้คลิปนี้ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปลุยกันเลย They made a club hut, said Zack. Zack พูดว่าอะไร They พวกเขา made สร้าง สร้างอะไร club hut hut แปลว่ากระท่อมหรือว่ากระต๊อบ club แปลว่าชมรมหรือชุมนุม ดังนั้นประโยคนี้ They made a club hut พวกเขาสร้างอะไร พวกเขาสร้างกระท่อมหรือว่ากระต๊อบหลังเล็กๆ สำหรับอะไร สำหรับชมรมหรือชุมนุม คือเป็นสถานที่ที่เด็กๆจะได้มารวมตัวกันมาทำกิจกรรมพูดคุยกัน They used lots of sticks. They พวกเขา used ใช้ lots of แปลว่าจำนวนมาก sticks ท่อนไม้ They used lots of sticks พวกเขาใช้อะไร ใช้ท่อนไม้จำนวนมาก It is a place where they can meet. มันอะไร มันเป็น place มันเป็นสถานที่ where ที่ซึ่งอะไร ที่ซึ่งพวกเขา can meet สามารถมาพบปะกัน We don't have a place for a club hut, said Zack. Zack ก็พูดต่อไปว่า We พวกเราอะไร don't have ไม่มี a place สถานที่ for สำหรับอะไร สำหรับที่จะทำอะไร club hut สำหรับที่จะทำกระท่อมหรือว่ากระต๊อบสำหรับชุมนุมหรือว่าชมรมของพวกเรา We'll do it at our house, said Jane. Jane ก็เสนอความคิดว่า ว่าอะไร We'll do พวกเราจะ do ทำมัน at ที่ไหน our house Our house แปลว่าบ้านของใคร our บ้านของพวกเรา We'll use blankets for walls, said Jane. Jane พูดว่าอะไร We'll พวกเราจะ use ใช้ blankets for ในความหมายนี้แปลว่าใช้แทนนะครับ walls กำแพง We'll use blankets for wall. พวกเราจะใช้อะไร Blanket แปลว่าผ้าห่มหรือว่าผ้าคลุม For ใช้แทนเป็นอะไร ใช้แทนกำแพง หรือว่าผนัง I'll check with Mom, said Zack. Zack พูดว่า ฉันจะอะไร I'll แปลว่าฉันจะ check with ถ้าแปลตรงตัวแปลว่าตรวจสอบกับ แต่ในบริบทนี้หมายความว่าไปคุยกับ ไปปรึกษาหารือกับ หรือว่าไปถามก็ได้ Mom แปลว่าแม่ I'll check with Mom. แซคพูดว่าอะไร แซคพูดว่า ฉันจะไปถามแม่ก่อน รอแป๊บ รอแป๊บ We must hold the blanket in place, said Zack. แซคพูดว่าอะไร เราเนี่ยต้องอะไร hold แปลว่า ยึดติด ติดอะไรไว้ ติด blanket ติดผ้าห่มหรือว่าผ้าคลุมไว้ in place แปลว่าให้อยู่กับที่ We must hold the blanket in place. เนี่ยพวกเราต้องยึดติดผ้าห่มผ้าคลุมนี้ไว้ให้อยู่กับที่ We'll use tin cans, said Jane. Jane พูดว่า พวกเราจะอะไร จะใช้ tin cans tin cans ก็คือกระป๋องนั่นเอง ซึ่งหน้าตาก็จะมีลักษณะแบบนี้ Nice job, said Mom. แม่ก็พูดว่าอะไร Nice job แปลว่า ดีเลย ดีเยี่ยม หรือเยี่ยมมาก We'll ask Dot to come, said Jane. Jane พูดว่าอะไร พวกเราจะทำไม ask พวกเราจะขอให้ ขอให้อะไร ขอให้ Dot เนี่ย come แปลว่ามา มาที่นี่ก็คือที่ Club Hut ที่เพิ่งสร้างเสร็จไปเมื่อกี้นี่เอง Dot will like the club hut. Dot จะทำไม like จะชอบ the club hut. Dot เนี่ยจะชอบ club hut หลังนี้ She'll bring a box of snacks. Bring นำมา A box of snacks ก็คือขนมนั่นเอง Snacks แปลว่าขนม She'll bring a box of snacks. หล่อนจะเอาอะไรมาด้วย หล่อนจะเอาขนมมาด้วย We'll ask Tom to come, said Zack. Zack พูดว่า พวกเราจะทำไม ask จะขอให้ทิม to come จะขอให้ทิมมาด้วย He will like the club hut. เขาจะทำไม like เขาจะชอบ the club hut หลังนี้ He'll bring games. He'll แปลว่าเขาจะ bring นำมาด้วยนำอะไรมา games นี่ He will bring games. เขาจะเอาเกมมาเล่นด้วย และมาที่ประโยคนี้ Isn't this the best club hut? Asks Jane. Jane ถามว่านี่คือ club hut ที่ดีที่สุดเลยใช่ไหม I'm glad we made it. I'm glad ว่าฉันดีใจ ที่อะไร We made it. We พวกเรา made it แปลว่าทำได้หรือว่าทำสำเร็จ จบเรื่อง Let's make a club hut แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ bye bye.